อะไรอ่ะ เหลืองชมพูฟ้า มันมีคำใบ้อยู่ตรงนี้นะครับ เหลืองปะชมพู ชมพูฟ้า เอ้ยเดี๋ยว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 ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวนะ อันนี้อะไรเนี่ย เหลืองชมพูฟ้า อ่า เหลืองไปฟ้านี่คือยังไง หมายความว่าไงวะ ผิดหนึ่ง ถูกสองผิดหนึ่ง โอเค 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 อันนี้เหรอ ผิดสอง โอเค อันนี้ถูก แปลว่าอันนี้ต้องเป็น เอ่อ สีอื่น หนึ่งเหรอ อ๋อ อะไรเนี่ย เอ่อ สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ เดี๋ยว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  คืออะไรวะ สัญลักษณ์อะไรอ่ะ สัญลักษณ์ดูตรงไหนอ่ะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ อันนี้คือคำใบ้แรกเข้าใจ แต่ว่า อันนี้ไม่เข้าใจ ลองเหลืองชมพูฟ้าอีกรอบแล้วกัน พูอันนี้ฟ้าไหม อุ้ยยากแล้วว่าเราไม่รู้ เดี๋ยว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  อันนี้ดูยังไง ต้องดูตรงไหนอ่ะ ม่วงฟ้า เหลืองฟ้า ม่วงฟ้า เหลืองฟ้า ชมพู เอ้า มันถูกเพราะอะไรอะผมไม่เข้าใจว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คือไล่สายเหรอ ใช่ไหม แบบนี้เหรอ อ่า อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่เฉียดเลย เอ้ย เดี๋ยว แต่ด้านหลังถูกปะ ด้านหลังมันถูกอันปะเนี่ย ถูกทุกอัน ไม่ได้แล้ว อันไหนไปกับอันไหนได้บ้าง อ่า อันนี้เข้าฟ้า ฟ้า อันนี้ โอ้ย อันนี้ไม่ได้ว่ะ อื แบบนี้ก็ไม่ได้ ไม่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 ได้ เฮ้ยมันเกือบแต่มันก็ไม่ได้เว้ย อันนี้ยังไงกันแน่วะ อืม อ่าโอเค แปลว่าอันนี้สินะ ใช่แล้ว เฮ้ยทำไมไม่ถูกเดี๋ยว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  เพราะว่าสีไม่ถูกโอเค อ่าแปลว่าสีไม่ถูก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 แปลว่า อาจจะต้องเป็นอ่าม่วงม่วงม่วงส้มม่วงส้มมีไหมม่วงส้มไม่มี ม่วงส้มไม่อยู่ในตัวเลือกแต่ว่ามีม่วงชมพูซึ่งอันนี้ก็มีม่วงชมพู ดูเป็นไปได้หรือไม่ ม่วงชมพู อุ้ย มันได้เหรออันเนี้ย อุ้ยมันได้ว่ะแต่มันมันไม่ถูกนี่ อืม แบบนี้ได้ไหม มันมีอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บนล่าง สองฮะสองล่างเว้นกลาง บนล่าง เดี๋ยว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  บนล่างสองบนบนล่าง สองล่าง เว้นกลาง บนล่างสองบนบนล่างสองล่างเว้นกลางโอเค บนล่าง นี่มีสองล่าง ก็คืออันเนี้ยถูกถูก มีปะ บนบน บนบนไม่มีมีแต่บนล่าง กลาง กลางมีโอเค เอ่อเชี่ยเราไม่มีเว้นอันนี้อันนี้ไม่มีเว้นสองโอเคเพราะว่าอันเนี้ยไม่ถูก อ่าถ้างั้นแปลว่า มีบนล่างอีกไหมบนล่างไม่มีมีเว้นไม่มีเว้นบน มีบนบน เว้นล่างเว้นล่างเราเคยลองยัง เอ้ยเราไม่มีเราไม่เว้นล่างเรามีเว้นกลาง เอ่อตอนนี้ผมเริ่มพูดภาษาที่ผมเข้าใจคนเดียวแล้วนะทุกคนแป๊บนึงนะ มันมันค่อนข้างยากว่ะ เนี่ยเรามีอันนี้ แต่ว่ามันดันไม่ถูกกับอันนั้น เราลองมาหลายรอบแล้ว เหลือแต่ ยิงไม่ตรงแล้วนะตอนเนี้ย อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวมันถูกเพราะอะไรวะ <laughs> มันโอ้ย โอเคทุกคนเอาเป็นว่ามันผ่าน อันนี้อะไรอะมังกรเหรอ อุ้ยเหมือนเงาะป่าเลยอะเงาะป่าแบบโอ้ยเด็กสมัยนี้รู้จักเงาะป่าปะวะ เดี๋ยวนะคือเรามีมังกรมีดาบมีลูกตุ้มมีขวานมีธนู เอ๊ะธนูยิงอะไรได้ ยิงมังกรก็ไม่น่าได้นะ อุ้ย เอ่อโอ้โหสัตว์ประหลาดเยอะมากมีนักเวทมีต่างๆนานาเรามีแค่ แค่นี้อุ้ยมีดอกไม้ดอกไม้ให้น้องผู้หญิงได้ไหม ดอกไม้ไหมครับ เรามาอย่างเป็นมิตร อุ้ย อันนี้ครั้งเดียวผ่านนะครับอุ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เขาเอามาถวายราชินีเหรอ คืออะไรอ่ะ น้องกลับมาหาแม่หาราชินี อันนี้คือน้องต้องเลือกว่าน้องจะไปกับใครโอ้เชิต เราเลือกเหรอ อันนี้คือไม่เลือกอะไรเลยอันนี้คือเลือกหาเราอันนี้คือหาแม่ จะบอกนะว่ามีสามฉากจบอะ <laughs> แต่ถ้าเป็นผมอะในเมื่อถ้าเขาจะกลับไปหาครอบครัวเราก็ควรจะปล่อยเขาไปนะครับ งั้นเราลองให้เขาหาครอบครัวดูนะอันนี้คือฉากจบแรกนะ อ่ะ ให้เขา ไปอยู่กับ ราชินีอยู่กับแม่เขา ได้ไหมอันนี้เป็นยังไงเอ่ย แปลว่าเราจะกลับบ้านถูกไหม At the ending of everything นะครับ At the end of everything โอเคก็คือจุดจบของทุกอย่าง เหงาอยู่ที่บ้าน เอา เศร้าเลยอ่ะเพื่อนคนเดียวในชีวิตของเรา ไม่อยู่แล้ว What <laughs> กูเจอเพื่อนใหม่เหรอ จริงป่ะ โอ้ย ก็คือเจอเพื่อนใหม่อ่ะนี่ไงเปลี่ยนด้วยนะครับเป็นตัวนี้โอเค เราย้อนไปเล่นได้ไหมคือผมอยากลองอันนี้ปะเราต้องย้อนมาด่านนี้ โอเครอบนี้เราจะลองเลือกเราดูนะครับ ให้น้องน้องกลับมาหาเรา อ่ามาแล้วมาแล้วโอ้ยแต่ราชินีเศร้านะอันนี้ แล้วเราก็กลับบ้านเลยโอเค อ๋อ อันนี้คือยังไงเอ่ย หึ ทำอะไร แอบพากลับมา อ๋อ ยังไงเราก็เลือกทางนี้อยู่ดี โอ้ย แล้วตอนจบก็คืออยู่คนเดียว อ๋อ โอเคครับ งั้นต่อไปก็คือไม่เลือกอะไรเลย มันจะจบยังไงเอ่ย ไหน ไม่เลือกอะไรเลยคืออันนี้ อ่ะ ไป เอ้า ไม่ได้เหรอ อันนี้คือเลือกไม่ได้เหรอ อีกสักทีดิ โอ้ไม่ได้จริงว่ะ เลือกไม่ได้ ไม่รู้จะเลือกใครดี อ๋อ โอเค แปลว่าเกมนี้มีเท่านี้ใช่ไหม โอเคครับ จากที่ลองไปเช็คดูนะครับ ก็มีฉากจบเพียงแค่สองฉากนะ เพราะว่าอีกอันหนึ่งน้องเลือกไม่ได้ ก็ถือว่าเกมนี้นะครับ เล่นกันยาวๆ ยาวมาก คือก็สนุกดีนะ ได้คิดได้อะไร สงสัยผมคงจะเล่นเกมแนวนี้ลงช่องบ่อยขึ้นนะครับ เพราะว่ามัน สบายๆอ่ะ เรื่อยๆ ไม่เครียดอ่ะ แค่นั่งเล่นแก้ puzzle ไปเรื่อยๆนะ point and click ไม่ต้องเหนื่อยมาก แล้วก็เดี๋ยวลองเรามาดูลงที่หมวดไอเทมสะสมกันบ้างว่าเราได้อะไรมา โอ้ มันเป็น feel feel แบบว่าภาพความทรงจำเนาะ โอเค ที่เราแบบว่ามีน้องอยู่ด้วย เอ๊ะ แล้วมันเลื่อนยังไงวะ อ๋อ นี่เลื่อนอย่างงี้ เออ น่ารักว่ะ พลาดเยอะนะเนี่ย โอ้ อันนี้ ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน โอเคนะครับ โอ้ มี โอเค เออ น่ารักดี โอเค สำหรับเกมนี้นะครับ Bring You Home นะครับ Bring You Bring Bring You Bring You Home ก็จบกันไปแล้วนะครับ ครบสองฉากจบ ครบทุกด่าน แต่ Achievement อาจจะไม่ครบ เพราะว่าวันนี้เราคงไม่ไหวแหละ ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ มีคอมเมนต์อะไรอยากพูดคุยกันก็เมนต์ด้านล่างได้นะครับ ก็แบบเผื่อพี่ครับฉากนี้มัน ทำอย่างนี้ได้นะครับ มีวิธีแก้แบบนี้แบบนี้ก็เมนเมนได้เลยแล้วเดี๋ยว ถ้ามีนะอาจจะทำคลิปแยกออกมาว่าเอออันนี้มันลองอาจจะลง short เพราะว่ามันมันมันสั้น อาจจะทำลง short ว่ามีน้องไหนคอมเมนต์บอกมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ทำแบบนี้ได้ก็ เอาเป็นว่าวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับผม